สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ เช้าวันนี้คือวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม เมื่อคืนนี้ผมติดตามการที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้จากยูเครนไปพบทรัมป์ที่ทำเนียบขาว หลังจากที่ทรัมป์เพิ่งพูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซีย คุยกัน 2 ชั่วโมงเศษๆแล้วคุยกันถึงหลายเรื่อง ทรัมป์พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ปูตินยอมเจรจายุติสงครามยูเครนด้วยการล่อว่าสงครามจบแล้วอเมริกากับรัสเซียจะรวยใหญ่เลย เพราะว่าเราจะค้าขายกันเราจะลงทุนซึ่งกันและกัน แต่ว่าถ้าคุณยังทำสงครามยืดเยื้อเนี่ยทหารรัสเซียเนี่ยทั้งบาดเจ็บทั้งตาย 4 ปีแล้วเนี่ยเป็นล้านแล้ว ฉะนั้นยุติเถอะ แต่ว่ารู้สึกปูตินก็ยังไม่เชื่อทรัมป์แล้วก็มีการพูดถึง TOMAHAWK ทรัมป์ก็บอกนะ ทรัมป์ก็บอกว่าผมพูดสั้นๆกับปูตินเล่นๆว่านี่ถ้าผมส่งหัว TOMAHAWK จรวดขีปนาวุธให้กับยูเครนสัก1,000-2,000 หัวเนี่ยคุณจะว่ายังไง ทรัมป์บอกว่าเขาไม่ค่อย happy หรอก ปูตินไม่ค่อย happy แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ค่อย happy แล้วก็ดูเหมือนจะมีตอนหนึ่งที่ปูตินบอกกับทรัมป์ว่า ถึงแม้อเมริกาจะส่ง TOMAHAWK ให้ยูเครนมาถล่มโจมตีรัสเซีย ก็ไม่ทำให้สถานการณ์สู้รบในภาคพื้นดินเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นี่แล้วก็แปลว่าไม่มีข้อสรุปนะครับ ถึงแม้คุยกัน 2 ชั่วโมง อาจจะมีล่ามด้วยนะครับ เวลาที่คุยกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เกิดข้อสรุปเพราะอะไร เพราะว่านัดเจอกันอีก นัดเจอกันตัวเป็นๆที่บูดาเปสต์เมืองหลวงของฮังการีทรัมป์บอกว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์ข้างหน้า ถ้าจำได้ตอนที่เขาเจอกันที่阿拉สกาเนี่ยทรัมป์กับปูตินเนี่ยปูตินจบแล้วจะบอกว่า next time Moscow คราวหน้าเจอกันที่มอสโกแต่ไม่ใช่มอสโกนะเจอกันที่ฮังการีทีนี้พอต่อสายเสร็จทรัมป์ก็พูดคล้ายๆบอกกับนักข่าวว่านี่นะเรื่อง TOMAHAWK เนี่ยผมก็ไม่อยากจะทำให้คลังแสง TOMAHAWK ของอเมริกาเราเองเนี่ยมันร่อยหรอลงไป ถ้าส่งให้กับเซเลนสกี้เปลี่ยนเสียงละเปลี่ยนเสียงคล้ายๆกับว่าต้องการเอาใจปูตินอีกแล้วฉะนั้นสำหรับทรัมป์แล้วเปลี่ยน flip flop flip flop ได้ตลอดเวลาประธานาธิบดีเซเลนสกี้ตอนนี้ก็เลยต้องทำงานหนักหน่อย ต้องพยายามที่จะโน้มน้มทรัมป์บอกน่า you ส่ง TOMAHAWK มาเถอะถ้าส่ง TOMAHAWK มาปิดเกมได้เร็วเลยนี่ทรัมป์ก็อาจจะไม่เชื่อว่าจะสามารถ เปลี่ยนเกมได้ แต่ทรัมป์ก็ขู่คือใช้ TOMAHAWK เนี่ยอาวุธร้ายแรง ขู่ปูติน หวังว่าปูตินจะกลัว แต่ปูตินก็เฉยๆพอเฉยๆทรัมป์ก็จะถูกกดดัน โดยฝ่ายยุโรปและเซเลนสกี้ซึ่งจะไปเจอกันตัวเป็นๆเนี่ยเซเลนสกี้ไปหาถึงทำเนียบขาวเนี่ย ก็คงจะมีการพูดกันเรื่อง TOMAHAWK พอสมควร TOMAHAWK นี่ยิงไกลนะครับ แล้วก็ยิงได้จากเรือดำน้ำยิงได้จากภาค ทางภาคพื้นดินได้หมด เครื่องบินได้หมด ดังนั้นเซเลนสกี้รู้แล้วว่าทรัมป์เอ๋ย เปลี่ยนใจอีกแล้วหรือ ฉะนั้นเซเลนสกี้ต้องใช้จิตวิทยาที่จะปลอบใจทรัมป์แล้วก็เอาใจทรัมป์ด้วย ซึ่ง ก็ ไม่รู้ละ ยังไงยังไงเซเลนสกี้ต้องตื้อจนนาทีสุดท้าย ความเป็นไปได้ที่อเมริกาจะส่ง TOMAHAWK ให้กับ อเมริกาให้กับยูเครนทำสงครามเนี่ยถึงแม้ว่า ปูตินไม่ได้แสดงความตกอกตกใจอะไรต่อทรัมป์แต่ว่าโฆษกครับโฆษกของ รัสเซีย คนดังแหละเดมิทรีเพสคอฟบอกเฮ้ย ถ้าหากอเมริกาทำอย่างนั้นนะมันจะทำให้เรากังวลมากมากเลยเราจะคิดมากเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดา เพราะว่าการทำเช่นนี้เท่ากับว่าเป็นการยกระดับของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับรัสเซียและยุโรปกับรัสเซียทันที ดังนั้น อยู่ที่ทรัมป์จะเปลี่ยนใจแค่ไหนอย่างไรและทรัมป์จะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ เกิดภาวะที่ สามารถแนวโน้มปูตินให้เจรจาแต่ทรัมป์ก็รู้ว่าเจรจาก็ไม่ง่าย เพราะว่าเงื่อนไขของปูตินนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องต้องยอมสละดินแดนให้กับรัสเซีย และต้อง ไม่ให้ ยูเครนมีอาวุธอีก และต้องมีการการันตีซึ่งทางเซเลนสกี้ก็อ้างว่าต้องมีคนค้ำประกันความปลอดภัยทรัมป์ก็ไม่พร้อมที่จะทำอะไรที่ต้องค้ำประกันทรัมป์ต้องการอะไรครับทรัมป์ต้องการยุติสงครามนี้เพื่อประกาศว่าผมยุติสงครามที่9ตั้งแต่เข้ามาแค่8 เดือน และงานนี้ยากที่สุดหินที่สุด เพราะว่าคู่กรณีต่างคนต่าง มีจุดยืนที่แข็งกร้าวและก็ไม่ยอมให้มีใคร มาเขย่าให้เปลี่ยนจุดยืน เซเลนสกี้มาถึงที่วอชิงตัน และก็จะเจอแล้วไปเจอหลายๆฝ่ายเจอทั้งทีมรัฐมนตรีกลาโหมเจอทั้งฝ่ายโรงงานผลิตอาวุธด้วยนะครับ เซเลนสกี้เนี่ยไปเจอทีมต่างๆแล้วก็ไปเร่งให้ผลิตอาวุธเร็วขึ้นและมีในเทเลแกรมเนี่ยเซเลนสกี้ก็บอกว่าได้พบกับตัวแทนของบริษัท Raytheon Raytheon นี่คือบริษัทผลิตอาวุธที่ดังที่สุดบริษัทหนึ่งของอเมริกาและผลิตนี่แหละขีปนาวุธ TOMAHAWK นี่ด้วยซึ่งบอกว่าทรัมป์เซเลนสกี้เนี่ยไม่เพียงแต่ขอทรัมป์ให้โอเคไฟเขียวนะไปโรงงานเลยบอกว่าเร่งผลิตหน่อยและเซเลนสกี้ก็บอกว่าเราพูดคุยกันถึงการผลิตขีปนาวุธโดยบริษัทเรธีออนและดูซิว่าจะร่วมมือกันอย่างไรกับยูเครนในการสร้างเสริมแสนยานุภาพทางอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนและจะผลิตร่วมกันได้ไหมผลิตอาวุธร่วมกันระหว่างยูเครนกับอเมริกาได้ไหมและก็แน่นอนเซเลนสกี้ก็มีกำหนดจะปราศัยสุนทรพจน์ในสภาคองเกรสด้วยและแน่นอนว่าเขาก็จะต้องใช้วาทกรรมของเขาในการเรียกร้องให้สสสวทั้งฝ่ายรีพับลิกันฝ่ายเดโมแครตที่จะสนับสนุนและส่วนใหญ่เนี่ยอารมณ์ mood ของสสสวของอเมริกันสนับสนุนยูเครนนะครับมีน้อยมากที่จะบอกอยู่ข้างรัสเซียดังนั้นเสียงจะดังก้องเสียงปรบมือจะดังก้องในสภาคองเกรสแต่ว่าทรัมป์ต้องคิดหนักไว้เฮ้ยถ้าสมมุติว่าคองเกรสเอาด้วยกับเซเลนสกี้แล้ว I จะต้องส่งอาวุธร้ายแรง TOMAHAWK ให้และปูตินไม่ happy เนี่ยแล้ว I จะทำยังไงให้ปูตินเขายอมเจรจาล่ะจะเปิดสงครามถึงขนาดที่ให้ยูเครนชนะสงครามรัสเซียเลยแล้วโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากแต่นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่อารมณ์ในยุโรปอารมณ์ในรัฐสภาอเมริกันตรงกันกับที่เซเลนสกี้ต้องการทรัมป์เองต่างหากที่ต้องการเล่นเกมว่าไม่ต้องส่งอาวุธร้ายแรงไม่ต้องส่ง TOMAHAWK ให้กับเซเลนสกี้ก็ทำให้ปูตินยอมเจรจาได้ซึ่งก็ไม่ง่ายทรัมป์ก็รู้ว่าเฮ้ยพูดยังไงปูตินก็ยังเล่นเกมอยู่ปูตินจะไม่ซัดหรือฟาดฟันทรัมป์หรือต่อต้านทรัมป์ปูตินจะใช้จิตวิทยาในการอวยทรัมป์ เรียกว่าตบหลังตบไหล่ทรัมป์ว่าท่านเป็น ผู้นำอเมริกาสุดยอด ไม่มีใครดีเท่าท่านอีกแล้ว แต่ถ้าให้จะให้เจรจาท่านเรายอมนะเราพร้อมนะ แต่ท่านก็รู้นะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่เรายอมรับได้กับที่เรายอมรับไม่ได้ ท่านต้องไปกดดันเซเลนสกี้ให้ยอม ทรัมป์ก็พยายามกดดันเซเลนสกี้แล้ว แต่ปรากฏว่าถึงแม้กดดันเซเลนสกี้ ปูตินก็ยังไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการปูตินก็เลยซื้อเวลาอยู่นี่ครับ นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าถ้า2 อาทิตย์จากนี้ไปทรัมป์กับปูตินจะเจอกันที่ฮังการีเนี่ยทรัมป์ก็จะซื้อเวลาก่อน คุยกับเซเลนสกี้ก็อาจจะบอกโอเคดีทุกอย่าง แต่ว่า รอจังหวะหน่อยนะ ยังไม่ตัดสินใจนะเรื่องให้อาวุธอยู่เนี่ย อ่ะ เซเลนสกี้ก็ต้องหาวิธีที่จะ กดดันทรัมป์อย่างนิ่มๆให้ตัดสินใจ ที่จะเจอกันที่ฮังการีรัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีก็บอกว่า ถ้าหากจะมาเจอกันที่บูดาเปสต์เนี่ยก็จะพยายาม ให้ทุกอย่างปลอดภัย สำหรับปูติน สำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศ ของฮังการีปีเตอร์ซิชาโต บอกกับนักข่าว ว่า เขาจะทำทุกอย่างแน่ใจว่า ปูตินสามารถเข้าฮังการีได้ และจะมีการเจรจากับทรัมป์ ที่สำเร็จและสามารถกลับบ้านได้ เพราะว่าตอนนี้มีการแบนนะ EU เนี่ยแบนเที่ยวบินรัสเซียนะครับ ที่จะเข้า น่านฟ้าของ EU แต่ฮังการี บอกว่า เขา จะ ทำทุกอย่างให้มั่นใจว่าปูตินสามารถ เข้ามาได้ เครื่องบินรัสเซียสามารถใช้น่านฟ้าฮังการีได้ โดยที่รัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการีบอกว่า เรา พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพให้การประชุมท่านประธานาธิบดีทรัมป์และท่านประธานาธิบดีปูตินดำเนินไปอย่างสำเร็จ และจะทำให้การเจรจาทุกอย่างมีผลทางบวก นี่คือ ข้อสิ่งที่ทรัมป์พยายามที่จะทำให้เกิด ผลที่เขาต้องการ แต่ว่ามันมีรายละเอียดนะครับ การเจรจาจะนำไปสู่อะไร อาจารย์เอไปติดตามข่าวนี้ละ ว่าเซเลนสกี้มาครั้งนี้หลังจากทรัมป์คุยกับปูติน อะไรจะเกิดขึ้นกับการพบปะของสองคนนี้ครับ อาจารย์เอครับ
วันนี้เรากำลังพูดถึงการเผชิญหน้าทางการทูตที่ตึงเครียดสุดๆ เลยนะครับ ซึ่งมีอาวุธทรงพลังชิ้นหนึ่งเป็นศูนย์กลาง ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามในยูเครนไปเลยก็ได้ แล้วตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่การตัดสินใจของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเป็นตัวชี้ขาดเลยครับว่าสงครามครั้งนี้จะจบลงด้วยสันติภาพ หรือว่าจะยิ่งบานปลายไปกว่าเดิม คำถามสำคัญก็คือ อาวุธแค่ชิ้นเดียวเนี่ยนะ จะสามารถพลิกเกมของสงครามทั้งหมดได้จริงๆเหรอครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยก็คือ มันคุ้มกับความเสี่ยงหรือเปล่า เรื่องของเรื่องมันเริ่มขึ้นที่นี่ครับ ที่ทำเนียบขาว ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน เดินทางมาพบกับประธานาธิบดีทรัมป์พร้อมกับคำร้องขอเพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นคำร้องขอที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางของสงครามไปเลยก็ได้ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวเปลี่ยนเกมที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้กันก่อนดีกว่า นั่นก็คือขีปนาวุธที่ชื่อว่า TOMAHAWK ถ้าจะอธิบายง่ายๆ เลยนะครับ TOMAHAWK ก็คือขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู ไม่ใช่แค่การรบกันตรงแนวหน้านะครับ แต่เป็นการโจมตีเข้าไปข้างในเลย และนี่คือตัวเลขที่เปลี่ยนทุกอย่างครับ 1,600 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าขีปนาวุธนี้สามารถยิงไปถึงเป้าหมายสำคัญๆ ที่อยู่ลึกเข้าไปในรัสเซียได้สบายๆ เลย และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าตัวเปลี่ยนเกมทางยุทธศาสตร์ แต่สิ่งที่ทำให้ TOMAHAWK มันน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องระยะทางนะครับ แต่เป็นคุณสมบัติของมัน คือมันบินต่ำมากจนเรดาร์จับได้ยาก แถมยังเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศเพื่อหลบการป้องกันได้อีก แล้วก็โจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมาก ทั้งหมดนี้ทำให้การจะไปสกัดกั้นมันเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ทีนี้บนกระดานหมากรุกที่ซับซ้อนนี้เนี่ย มีผู้เล่นหลักอยู่ 3 คนครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีเป้าหมายแล้วก็กลยุทธ์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคนนะครับ สำหรับประธานาธิบดีเซเลนสกี้แล้ว การร้องขอ TOMAHAWK อาจจะไม่ใช่ว่าอยากได้อาวุธมาใช้จริง ๆ เสมอไปนะครับ แต่มันคือเครื่องมือต่อรองที่ทรงพลังที่สุดที่เขามีในมือ เพื่อกดดันให้รัสเซียต้องยอมหันกลับมาเจรจากันอย่างจริงจังสักที คำพูดนี้ของเซเลนสกีสะท้อนกลยุทธ์ของเขาได้ชัดเจนมากเลยครับ คือเขาไม่ได้ต้องการจะใช้ TOMAHAWK แต่ต้องการขู่ว่าจะใช้ เขาเชื่อว่าแค่การเอ่ยชื่ออาวุธนี้ขึ้นมา ก็มีพลังพอที่จะเปลี่ยนท่าทีของรัสเซียได้แล้ว แต่คำถามคือ มันจะได้ผลจริงเหรอ ในทางกลับกันสำหรับฝั่งรัสเซียแล้ว โอ้โห เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เกมต่อรองทางการทูตเลยนะครับ แต่มันคือเส้นตายหรือเรดไลน์ที่ห้ามข้ามโดยเด็ดขาด การมี TOMAHAWK อยู่ในยูเครนเนี่ยถือเป็นภัยคุกคามความมั่นคงระดับสูงสุดของเขาเลย และนี่ก็คือคำตอบอย่างเป็นทางการจากเครมลินครับ การใช้คำว่าความกังวลอย่างยิ่งยวดกับการยกระดับครั้งใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ทางการทูตนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่า ถ้าเส้นตายนี้ถูกข้ามไปเมื่อไหร่ ผลลัพธ์ที่ตามมาจะรุนแรงมาก และมาถึงผู้เล่นคนสุดท้ายครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ที่กำลังเดินเกมที่ซับซ้อนที่สุดเลยคือ เป้าหมายของเขาไม่ใช่การส่งอาวุธเพื่อขยายสงครามนะครับ แต่คือการใช้ภัยคุกคามของการส่งมอบอาวุธนี่แหละ เพื่อบีบให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะรัสเซีย หันหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจาสันติภาพให้ได้ มีผู้เชี่ยวชาญอย่างเคิร์ต โวลเกอร์ เขาได้วิเคราะห์ประเด็นนี้ไว้น่าสนใจมากเลยครับว่าสำหรับอเมริกาแล้วเป้าหมายสุดท้ายคือข้อตกลงไม่ใช่การเผชิญหน้า เพราะฉะนั้น TOMAHAWK จึงเป็นแค่เครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายในตัวเอง เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่บนทางสองแพร่งครับ ที่ทางหนึ่งจะนำไปสู่สันติภาพ แต่อีกทางหนึ่งก็จะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งครั้งใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละเส้นทางมันมีหน้าตาเป็นยังไง อนาคตที่เป็นไปได้มันมีอยู่ 2 ทางครับ ทางแรกคือใช้ภัยคุกคามนี้เป็นเครื่องมือต่อรองจนนำไปสู่สันติภาพได้สำเร็จ แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยสิครับ ถ้าเกิดการคำนวณผิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียว มันอาจจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้สงครามลุกลามบานปลายจนควบคุมไม่ได้เลย และมีบทวิเคราะห์หนึ่งที่ผมว่าสรุปสถานการณ์ทั้งหมดนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่าทรัมป์ใช้ TOMAHAWK เพื่อบีบให้เกิดสันติภาพ ในขณะที่ปูตินก็ใช้สันติภาพเพื่อหยุดยั้ง TOMAHAWK เหมือนกัน นี่มันคือเกมจิตวิทยาที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆ ซึ่งทำให้ทุกอย่างมันคาดเดาได้ยากจริง ๆ ครับ
ใช่
เอาละครับ แล้วจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นต่อ อะไรคือสิ่งที่เราต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิด จุดตัดสินของกลเกมทั้งหมดนี้ จะอยู่ที่การประชุมสุดยอดครั้งประวัติศาสตร์ ระหว่างทรัมป์กับปูตินที่กำลังจะมาถึงนี่แหละครับ ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่การเจรจาครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นเวทีที่ชี้ชะตาเลยว่าไพ่ TOMAHAWK ใบเนี้ยจะนำไปสู่สันติภาพหรือสงครามกันแน่ และสุดท้ายนี้ก็มาถึงคำถามที่เราต้องขบคิดกันครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี่มันคืออะไรกันแน่ เป็นสุดยอดกลยุทธ์ทางการทูตที่แยบยลที่จะนำมาซึ่งสันติภาพ หรือว่าเป็นการเดิมพันที่อันตรายที่สุดที่มีอนาคตของทั้งภูมิภาคเป็นเดิมพัน คำตอบของคำถามนี้ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับที่จะบอกเราได้
นี่ครับ วิเคราะห์ได้แจ๋วมาก TOMAHAWK ฝั่งของทรัมป์ใช้ TOMAHAWK เพื่อบีบให้มีสันติภาพ ฝ่ายของปูตินใช้สันติภาพระงับยับยั้ง TOMAHAWK นี่อีกด้านหนึ่งทรัมป์กับปูตินกับเซเลนสกี้ใช่ไหมครับทรัมป์ยังมีคู่กรณีกับจีนครับ ล่าสุดเหมือนกันเมื่อคืนนี้ทรัมป์ออกมาบอกเลยว่าไอ้ภาษี 100%ที่เขาบอกเขาจะเก็บจากจีนเนี่ยมันคงไม่ยั่งยืนหรอกแต่ว่ามันทำไม่ได้จริงจังหรอก เพียงแต่เขาถือว่าเขาต้องใช้เครื่องมือต่อรองอันนี้ แล้วก็โทษจีนว่าที่เขาต้องพูดถึงเก็บภาษี 100%ของสินค้าจีน เป็นเพราะว่าจีนนั่นแหละเป็นคนสร้างปัญหาโดยการควบคุมการส่งแร่หายากออกมาไง ฉะนั้นเขาจึงต้องตอบโต้ นักข่าวก็ถามทรัมป์ว่าไอ้การที่คิดภาษีสูงขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอเศรษฐกิจมันจะไม่โดนกระทบอย่างแรงเหรอ ทรัมป์ยอมรับนะบอกมันไม่ sustainable คือถ้าเก็บ 100% มันไม่ยั่งยืนมันอยู่ไม่ได้หรอกไม่ได้ว่าพูดง่ายๆคือเก็บไม่ได้หรอกแต่ว่า ก็คือตัวเลขหนึ่งที่ผมยกขึ้นมาละ <laughs> ก็บอก และจีนน่ะบังคับให้ผมต้องทำอย่างนั้น นี่คือสัมภาษณ์ Fox Business Network ออกอากาศวัน เมื่อวานนี้แหละ แล้วก็ทรัมป์ก็บอกอีกนะครับว่า จะต้อง มี การใช้ วิธีการตอบโต้จีนด้วยการควบคุมการส่งออก ซอฟต์แวร์ของอเมริกาไปจีนเหมือนกัน ขณะเดียวกันทรัมป์ยืนยันว่าเขาจะเจอกับสีจิ้นผิงนะในอีก2 สัปดาห์ที่เกาหลีใต้อันนี้ยืนยันนะถ้ายืนยันจริงแล้วก็มันจะเป็นภาพที่หลายคนจับตาดูเลยแปลว่าอะไรเพราะทรัมป์น่าจะบินมาที่อาเซียนก่อนที่กัวลาลัมเปอร์ก่อนทรัมป์อยากจะให้ไทยกับกัมพูชานี่แหละลงนามในข้อตกลงสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์เสร็จแล้วทรัมป์ก็จะไปเจอสีจิ้นผิงที่เกาหลีใต้ เกมนี้ทรัมป์ลุยเอเชีย ลุยให้เกิดภาพว่าเขากับสีจิ้นผิงไม่มีอะไรกันแต่ความจริงมันมีอะไรเยอะเลยนะครับ พยายามบีบปูตินกับเซเลนสกี้ที่สนามรบที่ยูเครนเสร็จบินมา ที่สนามสงครามการค้าที่เอเชียกับจีน แล้วก็ถือโอกาส ประกาศว่าระงับยับยั้งสงครามไทยกับกัมพูชาด้วย แต่เป้าหมายจริงก็คือมาเจอสีจิ้นผิง ซึ่งทรัมป์ก็ยังใช้คำว่าผมชอบสีจิ้นผิงนะ ผมกับท่านไม่มีอะไรกันนะรักใคร่กันดีนะ แล้วยังบอกอีก ผมคิดว่าผมจะโอเคกับจีนนะ แต่ว่าเราต้องมี fair deal เราต้องดีลกันอย่าง fair fair มันต้องแฟร์นี่พูดกับอีกรายการหนึ่ง Fox News Business Mornings with Maria ทรัมป์จะชอบ Fox News เป็นพิเศษถึงว่าช่วงหลังนี้ Fox News ก็ไม่ได้รายงานข่าวที่ทรัมป์ชอบทุกเรื่องมากนักแต่เท่าการที่ยืนยันว่าเจอ สีจิ้นผิงแน่ก็เป็นข่าวใหญ่นะครับเพราะว่า สีจิ้นผิงเนี่ยยังไม่ได้ยืนยันอะไรถ้าทรัมป์ยืนยันสีจิ้นผิงก็คงแสดงว่าสีจิ้นผิงต้องบอกแล้วล่ะว่าโอเค เจอกันแต่ผมก็สงสัยอยู่ ว่า ถ้าบรรยากาศมันยังเป็นอย่างนี้ตึงๆอย่างนี้เนี่ยสีจิ้นผิงจะมาเจอทรัมป์ในบรรยากาศแบบไหน สื่อของเกาหลีใต้บอกว่าทั้งทรัมป์และสีจิ้นผิงจะมาเยือนเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการ ก่อนการประชุมสุดยอดเอเปก คือถือโอกาสนี้มาเป็น state visit เลยถ้าเป็น state visit ทั้งสองคน ก็คือมีภารกิจมาเยือน เกาหลีใต้แต่จะเจอกันหรือไม่นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการประสานและมีการต่อรองกัน ตรงนี้เราไม่รู้ ว่ามัน จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่นำไปสู่ความดุเดือดและรุนแรงอย่างไร เพราะว่าเรื่องหลักก็คือการที่ทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยยังไม่เกิด อาจารย์เอก็ไปตามเรื่องนี้เหมือนกันนะตรงอาจารย์เอครับสีจิ้นผิงกับทรัมป์ล่าสุดนี้จะเจอกันแน่ใช่ไหม แล้วไอ้100%ภาษี100%ที่ทรัมป์จะเก็บภาษีกับจีนเนี่ยตกลงเขาพูดเล่น หรือเขาเอาไว้ต่อรอง หรือเขาจะเอาไว้ทุบหัวเฉยๆครับ อาจารย์เอ
เคยสงสัยไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เวลาที่มหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์ต้นๆของโลก อย่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยเขาต้องมาเล่นเกมเดิมพันที่มันสูงมากๆ ที่เราเรียกกันว่าสงครามการค้านะครับ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยความขัดแย้งครั้งสำคัญ ที่ต้องบอกว่าเกือบจะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกไปเลย คือเรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากครับ มาจากคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเลย ที่เขายอมรับแบบตรงๆเลยนะว่า นโยบายใหม่ของเขาว่ามันไม่ยั่งยืน แต่ก็นั่นแหละ คือสิ่งที่เขากำลังจะทำ คำพูดแค่นี้เองครับ แต่มันบอกอะไรเราได้เยอะเลย ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันไม่ธรรมดาจริง ๆ และมันคือจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดครั้งใหญ่เลยล่ะครับ แล้วตัวเลขที่ว่าเนี่ยคือ100%ครับ 100%เต็มๆ ลองนึกภาพตามนะครับว่าของทุกอย่างเลยที่เราสั่งมาจากจีนเนี่ย ราคาของมันจะพุ่งขึ้นเป็น2เท่า แบบว่าในคืนเดียวเลยนะ นี่มันไม่ใช่แค่การขึ้นภาษีแบบปกติแล้ว แต่มันเหมือนเป็นการประกาศสงครามทางเศรษฐกิจกันซึ่งๆหน้าเลยครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่า ว่าการขู่ขึ้นภาษี 100%ที่แบบไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนเนี่ย มันมีรายละเอียดจริง ๆ ว่ายังไงกันแน่ นี่คือรายละเอียดของมาตรการที่ประกาศออกมาครับ คือมันไม่ใช่แค่การขึ้นภาษีสินค้า 100%นะครับ แต่มันยังรวมไปถึงการควบคุมการส่งออกซอฟต์แวร์ที่สำคัญทั้งหมดด้วย โอ้โห แล้วที่มันบีบหัวใจสุดๆ เลยก็คือเส้นตายที่กำหนดไว้คือวันที่ 1 พฤศจิกายน ซึ่งมันประกาศออกมาแค่ 9 วันก่อนที่ข้อตกลงเดิมจะหมดอายุพอดี นี่มันคือการเดินเกมที่เร็วมาก บีบให้จีนต้องตัดสินใจแบบทันทีทันควันเลย และทรัมป์ก็พูดประโยคนึงออกมาครับว่า พวกเขาบังคับให้ผมทำ เหมือนกับว่าโยนความรับผิดชอบไปให้ฝ่ายตรงข้ามเลย เออ และพวกเขาที่ว่าเนี่ยคือใครกัน และพวกเขามีไพ่เด็ดอะไรอยู่ในมือ ถึงขนาดทำให้อเมริกาต้องเดินเกมแรงเบอร์นี้ได้ และคำตอบมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ มันคืออำนาจต่อรองที่สำคัญที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ rare earth หรือว่าสินแร่หายากนั่นเองครับ มันคือเกมเอาคืนกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันเริ่มจากจีนก่อนที่ไปขยายการควบคุมการส่งออกแร่ rare earth ซึ่งมันก็เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเลยนะ พอจีนทำแบบนั้นปุ๊บสหรัฐก็สวนกลับทันทีด้วยการขู่ขึ้นภาษี 100%นี่แหละครับ แล้ว rare earth ที่ว่านี่มันคืออะไรกันแน่ มันคือกลุ่มธาตุเคมี 17 ชนิดครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญมากๆ ในการผลิตสินค้าไฮเทคแทบจะทุกอย่างเลย ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้ๆ กันอยู่เนี่ย ไปจนถึงอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดเลยครับ คือถ้าจะให้พูดง่ายๆ เลยนะครับ ถ้าไม่มีแร่พวกนี้เนี่ย โลกเราก็จะไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเลย แล้วประเด็นก็คือ จีนคือผู้ที่กุมแหล่งทรัพยากรนี้ไว้เกือบทั้งหมด นี่มันไม่ใช่แค่ความได้เปรียบธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือไพ่ตายที่จีนสามารถใช้ต่อรองกับใครก็ได้ในโลกนี้เลย แต่ถึงแม้ว่าจะสู้กันดุเดือดเลือดพล่านแค่ไหนเนี่ย เกมการทูตมันก็ยังต้องเดินต่อนะครับ ซึ่งก็นำเราไปสู่การประชุมครั้งสำคัญมากๆ ที่ทุกฝ่ายจับตามองกันตาไม่กระพริบเลย ท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังร้อนระอุเลยเนี่ย อยู่ๆ ก็มีข่าวออกมาครับว่าทรัมป์กับสีจิ้นผิงจะเจอกันที่เกาหลีใต้ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า อ้าว กลายเป็นว่านี่อาจจะเป็นความหวังสุดท้ายที่จะยับยั้งสงครามการค้าแบบเต็มรูปแบบ หรือมันจะเป็นแค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้น น่าคิดนะครับ นี่แหละครับ คือกลยุทธ์การเจรจาที่เรียกว่าไม้แข็งสลับไม้นวม ที่เราเห็นได้ชัดเจนมากๆ คือ มือหนึ่งเนี่ยถือดาบพร้อมจะฟันเลยด้วยมาตรการภาษีที่รุนแรงสุดๆ แต่อีกมือหนึ่งก็ยื่นช่อมะกอกออกมาด้วยคำพูดที่เป็นมิตร มันคือการเล่นเกมจิตวิทยาระดับสูงเลยครับ เพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเดาทางไม่ถูก แล้วเรื่องทั้งหมดนี้สุดท้ายมันจะนำไปสู่อะไรกันแน่ คำตอบก็คือการแสวงหาข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ครับ ถ้าจะให้สรุปแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ อำนาจต่อรองของแต่ละฝ่ายมันก็คือ สหรัฐเนี่ยมีกำแพงภาษีเป็นอาวุธหลัก ในขณะที่จีนกุมชะตาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของทั้งโลกเอาไว้ด้วยแร่เอิร์ธนี่แหละครับ เป้าหมายสุดท้ายที่ทางสหรัฐประกาศเอาไว้ก็คือ ต้องได้ข้อตกลงที่ยุติธรรม แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ เพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมเนี่ย มันจำเป็นด้วยเหรอ ที่จะต้องใช้แรงกดดันที่มันดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมเลย นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้การเจรจาครั้งนี้มันซับซ้อนมาก และสุดท้ายครับ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ย มันเป็นแค่กลยุทธ์การเจรจาที่ดุเดือดเพื่อหาผู้ชนะ หรือว่ามันคือจุดเริ่มต้นของจุดแตกหัก ที่จะลากเศรษฐกิจของทั้งโลกเข้าสู่สงครามการค้าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกันแน่ อนาคตของเศรษฐกิจโลกในตอนนั้น อาจจะขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามนี้เลยก็ได้ครับ ซึ่งก็มีแต่เวลาเท่านั้นที่จะบอกเราได้
อยากรู้จริงๆ ว่ามันจะนำไปสู่โลกแตกหัก หรือมันจะนำไปสู่การที่ต่างคนต่างต้องถอยคนละก้าว เพราะรู้ว่าลุยต่อก็เจ็บพอๆ กัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ